โอเคโอเค มันจอดตรงไหนกันเนี่ย
ได้ได้
บีบมันทามาบีบมันบีบมัน
เอาเพื่อนกูมา ระวัง
ทามาทามา
ระวังมันบอลแบงบอลแบง อื้อหือทำละโอ้ยชา
เนี่ยบัฟเทคออนมีให้ทามาปุ๊บฆ่าได้หมดเลย
ที โอ้นี่
<laughs>
ธรรมะรวบรวมลมปาน
แล้วก็ตะโกน
อะไรเสาหลัก
แบบเป็นนกไอซีกอ
เสาเอ่อเสาหลักซัมบ้า รู้ก็มี
เฮ้ย เร็ว ทั้งที่ปืนกูน่าจะเร็วกว่า
เดี๋ยวพี่พี่เอาตรงนี้ ได้ตัวได้ตัว มาทางนี้มา โคตรวุ่นวาย โคตรวุ่นวาย
ทนพลังขี้ของฉันไม่ได้งั้นเหรอ ข้ามได้
เฮ้ยแคปแคปแคป เออ
ติดอืดด้านซ้ายทำไม เอล่าเอล่าเอล่าอยู่กับตัวประกันตรงตัวประกัน
เหลือข้างในตัวเดียวแถวบาร์
ติดอืดไปหมดเลย
ต่อพี่ต่อพี่ต่อเกือบตายรู้ปะพี่ต่อดูนะ
อะไรนะ
พี่ต่อเกือบตายตรงเนี้ย
ไม่ตอนตะเกียบพี่ไม่ได้ดูอะไรเลยพี่ดูแต่ตูดตูดของเอลาแล้วยิงแบบคือถ้าไอไม่ได้ยิงตอนนั้นคือเอลาจะตายแบบสมเพชมากคือตูดแตกตาย ปุ้ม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  เดี๋ยวได้เดลี่ว่าเอลาหญิงผู้ตูดแตกตาย